ระอุถึงขีดสุด ชายแดนตราดกำลังเผชิญหน้ากับปฏิบัติการล้างบางเส้นทางลับ เมื่อร้อยชก ตชดตราด ออกลาดตระเวนแบบยกเครื่องกวาดล้างทุกรูรั่ว เตรียมพร้อมรับมือการลักลอบข้ามแดนที่กำลังจะพุ่งทะยาน นี่คือข่าวร้อนที่คุณต้องฟัง สวัสดีครับ วันนี้ 27 พย 2568 ที่แนวตะเข็บชายแดนจังหวัดตราด ร้อยชก ตชดตราด ได้เปิดฉากภารกิจระดับห้ามกระพริบตา นำทีมโดยว่าที่ร้อยตำรวจโทวีรชัยศรีรสา ผู้บังคับหมวด 1171 พร้อมกำลังพลเต็มอัตราศึก เป้าหมายเดียวคือการผนึกกำลังป้องกัน ไม่ให้ใครหน้าไหนกล้าแตะต้องอธิปไตยของชาติ พื้นที่ปฏิบัติการพุ่งเป้าไปที่หมู่ 3 ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดตราด นี่คือโซนสีแดงที่ถูกจับตามอง เพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตรงข้าม คาดว่าจะใช้เป็นช่องทางด่วนสำหรับการลักลอบหนีเข้าเมือง กำลังพลของตชดตราดไม่ได้มาแค่เดินเล่น แต่มาเพื่อสแกนทุกตารางนิ้ว พวกเขาทำการสำรวจเส้นทางเดินเท้า เส้นทางธรรมชาติที่ซับซ้อน และทุกซอกมุมที่สามารถใช้ในการอำพรางตัว พวกเขาทำงานแบบเจาะลึก เพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย และการหลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่แค่การลาดตระเวนธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ว่าชายแดนไทยไม่ได้มีไว้ให้ใครมาล้อเล่น ทุกย่างก้าวของตชด คือการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศ หากใครคิดจะฉวยโอกาสในช่วงนี้ ขอบอกเลยว่าพลาดแล้ว เพราะเจ้าหน้าที่ของเราประจำการอยู่ทุกอณู และพร้อมที่จะจัดการขั้นเด็ดขาดกับผู้ที่พยายามจะฝ่าฝืนกฎหมายทุกคน การลาดตระเวนที่เข้มข้นถึงขีดสุดของร้อยชก ตชดตราดในครั้งนี้ ยืนยันให้เห็นถึงความทุ่มเทของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ยอมเสียสละเพื่อความสงบสุขของคนไทยทั้งประเทศ และนี่คือสิ่งที่ 28HB News นำมาเสิร์ฟให้คุณแบบร้อนฉ่าถึงหน้าจอ ติดตามข่าวสารสุดมันและเจาะลึกแบบนี้ได้ใหม่ในทุกช่วง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ